สวัสดีค่ะ วันนี้เลิกงานมาแล้วนะคะ ซื้อกับข้าวซื้อข้าวมากินค่ะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้หุงกลางวันเพราะว่าข้าวเมื่อวานไม่เหลือค่ะไปซื้อข้าวมากินนะคะแล้วซื้อวันนี้มีไก่ทอดค่ะ ขาไก่เขาเรียกจีถวย จีถวยแปลว่าขาขาไก่ค่ะขาใหญ่ๆของไก่เขาเรียกจีถวยถวยถวยแปลว่าขาใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ จีถวยแล้วก็มีมีหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ไอพรก็มีปลาร้าค่ะฝากให้พี่พี่แก้วซื้อมาให้นะคะกระปุกเนี้ยร้อยสามสิบบาทค่ะกระปุกใหญ่ปลาร้าบองค่ะปลาร้าบองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะนี่มีของหลายอย่างค่ะสาวเวียดนามเอามาให้ค่ะเนี่ยผักอืมเผาไช่ค่ะคนไต้หวันเขาเรียกเผาไช่อันนี้ไม่ใช่เผาเผาไช่ของของเกาหลีนะคะเกาหลีเขาเรียกกิมจิค่ะแต่ของไต้หวันเขาเรียกเผาไช่เผาไช่อันแต่อันนี้ของไต้หวันเขาคนคนเวียดนามก็ทำแบบไต้หวันนะคะมีผักกาดแล้วก็มีกะหล่ำไม่ใช่ผักกาดกะหล่ำเราเรียกกะหล่ำปีเนี่ยแล้วก็อืมเดี๋ยวยายพรจะเปิดแบบใหญ่เลยค่ะว้ายน้ำเนี่ยค่ะเขาทำเสร็จเขาก็ให้เพื่อนโทรมาถามว่าจะเอาไหมคนสาวเวียดนามนะคะอยู่แล้วนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะทำเองค่ะนี่ค่ะก็จะมีหัวแครอทค่ะแครอทแล้วก็มีกะหล่ำปีค่ะโอ้ยน้องไต้ฝูลองค่ะนี่ค่ะไต้ฝู
我冰我冰的多呢。
อันนี้จะปิ้งเอาไม่เอาขั้นเต้าเหนียพี่ชายบอกจะเดินไปผ่านไปมันก็บอกเขาเดินไปค่ะเผาชัยนะคะกิมจิของไต้หวันค่ะเขาจะทำแบบนี้แต่มันจะไม่เหมือนกันทำได้หลายอย่างค่ะอันนี้จะทำแบบไต้หวันเขาจะทำไว้กินกับข้าวอะไรเนี่ยจะมีปลาร้าแล้วก็มีขาไก่แล้วเดี๋ยวผมจะกินปลาร้ากับหอมหัวใหญ่แล้วก็น่องไก่น่องไก่ขาใหญ่ไก่ <laughs> เขาเรียกเกทุยจีถวยโกยเรียกจีถวยจีถวยค่ะจีจ้าจ้าแต่จีถวยจ้าก็แปลว่าทอดค่ะจ้าก็แปลว่าทอด เจียนก็แปลว่า เจียนก็แปลว่าแบบทอดปลาเนี่ย เจียนก็เหมือนน้ำน้ำมันนี่ๆแต่ก็ทอด อันนี้ เขา ปีกหนึ่งมันนี่ห้าสิบกว่าบาทห้าสิบห้าบาท เจ้านี้ก็น่ากินนะคะ แต่ยายพรจะไม่ชอบกินไก่แต่วันนี้ จำเป็นค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรกินเลย ก็มีปลาร้าเดี๋ยวยายพรไปเอาถ้วยแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เราไปเอาถ้วยมาใส่ปลาร้าสับ เขาเขียนว่าสุกแต่ว่ามันก็ดิบนะคะ ไม่ใช่สุกค่ะ สุกดิบยายพรก็กินได้ถ้าปลาร้าค่ะ แต่ถ้าพวกกุ้งอะไรเงี้ยยายพรไม่กล้ากินดิบ เพราะว่า กลัวนะคะ แต่ปลาร้านี่มันได้อยู่ กระปุกละร้อยสามสิบถูกนะคะเนี่ยเขาทำขาย คิดว่าไต้หวันถ้าทำถ้าทำที่ไต้หวันก็คิดว่าถูกค่ะ ปุกละร้อยสามสิบบาท พี่แกก็ให้ตังค์ให้น้องที่โรงงานเอามาให้ค่ะ ก่อนจะกินข้าวก็ต้องกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ยายพรไม่ได้เอาส้มมานะคะ ไม่ต้องเอาส้ม เอามือค่ะ เลอะเทอะ มาค่ะ กินข้าวกับยายพรค่ะ ปลาร้าสับ เอาอันนี้ดีกว่า เอาล้างให้ ก็มี แล้วก็ฉีกไก่เลยค่ะ กินไข่กินข้าว เอามือกินค่ะ คนคนไต้หวันบางคนเขาว่าเรามือกินบางคนเขาไม่เคยกินใช้มือนะคะ มาเอ้ยทำไมกล้ากินเงาะบ้านฉันก็เป็นแบบเนี้ยกินอย่างเงี้ย บ้านเราเป็นแบบนี้ น่าอร่อยนะ แต่ร้านนี้เขาเขาทำก็น่าอร่อยเดี๋ยวไปเอาถือจีกุจีจีถวย เออเจอ เออจือก็แปลว่าลูกชายค่ะ เออจือเขาชอบไปเรียกเออจือ
什么鸡腿？
我我拿给你，你不要来，你没有酸
你不吃哦？
啊？
我问一下。
这个很好吃啊，你要不要一半？
啊你
那一间呢？
你有够你够吃哦？
够啊，我有菜啊。
我等对啊，
啊，没有饭呢？
没关系啊，我吃一吃就好，
啊？
我吃鸡腿就好。
没有饭啊，你这个你要哪一边？
看你看看你啊。
你要一点点。
นาที่น่ะบันอยู่ อะไร
อะไร
อ่ะกินปะ ร้องอยู่เนี่ยลูกสาวก็ร้องจังเลยค่ะเอาเอาไก่ไปลูกชาย เขากินขาไก่ ลูกชายชอบกินไก่นี่ค่ะ เผาชายอย่างค่ะจิ้มปลาร้าดู แล้วก็กินนะคะ มามามา เผาชัย เวลากินเขาไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ดูแล้วมันไม่เรียบร้อย อืม ทำไมทับสามสิบสามทับสิบ นะคะ เนี่ยกินกันเด้อ อร่อยเด้อพี่น้อง ยายพรเป็นคนกินข้าวเร็วเนาะ แต่ถ้ากินทุกทีอะไรเร็วไม่ได้พี่น้อง หลายๆซิลฟัน ยงสออันนี้แปลว่าสอค่ะ มือเราเนี่ยเรียกว่าสอ วอเตอร์สอ เนี่ยมือฉัน วอแปลว่าฉัน ฉันนะคะเราเนี่ยวอ วอเตอร์สอ มือของฉันเนี่ยค่ะวอเตอร์สอ ปลาร้านี่ยายพรชอบมาก ยายพรชอบปลาร้า อยู่วันเองกินแต่ปลาร้า กินแบบนี้ใช่ใช่ช้อนก็ไม่อร่อยนะพี่น้อง อืม ตั้งแปดนาทีอะ ยาวไปพี่น้องขออีกคำหนึ่งเด้อ อืม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะพี่น้องเด้อ อืม เดี๋ยวพรก็จะกินต่อ แต่นี่ ไปเร็วกันเวลา แปดนาทีแล้ว แปดนาทีจะเก้านาทีแล้ว ขอบคุณนะพี่น้องเด้อสวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูยายพรเพื่อนๆทุกคนรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ